ขวาตัดบ่แม่นนะ
อะไร ขออนุญาตไม่กันสั่นเจ้าข่อยว่าเจ้าเรียกเลย สีเดียวกันก็ได้ในหมู่บ้านสายบุญเนี่ยเอาเป็นสีเดียวกันเลย
เดียวกัน แต่ทีเดียวบัดแบบนี้นะ
มันจะคักเนาะ
มันถือว่าอืมมันคักเลย
เดี๋ยวมาหมู่บ้านนี่เป็นสีเขียวทำรถเนาะ
อืม
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ทุกผู้ทุกคนเนาะเป็นในพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศสไลด์กับข้อกราบสบายดีเนาะโดยก่อนอื่นก็สไลด์ผักให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสไลด์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะ โดยสไลด์ขอมุกขอบใจเด้อที่รับชมคลิปสไลด์แต่ต้นจนจบไปกับบอกคำโฆษณาเนาะ โดยมาพบพ่อกับสาวไลด์มื้อนี้กับแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มายืนอยู่ในหมู่บ้าน สายบุญอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่า สิเข้าไปหาทั้งเฮือนเอื้อยหล่าก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวไลกับบ่ได้มาแต่หล่นเนาะ พอมาวันนี้เพิ่นเฮ็ดไปฮอดสายแล้วเด้เนาะกระทั่งสาวไลก็ยังบ่ได้ฮู้หยังดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ สาวไลก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ด แล้วหรือบ่หรือว่าเฮ็ดฮอดสายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวไลก็พาพ่อแม่พี่น้องไปหาไปส้มพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเด้อไปดีเด้อเนาะ
เป็นได้คือว่าบ่สบายคือเช้าไว้แค่มันเฮ็ดเวียกเลย
โอ้ย เล็กหน่อยใช่หรอ
อ๋อเฮ็ดเล็กหน่อยมันบ่ได้เล็กหน่อยเด้นี่เฮ็ดจนแล้วพุ่นนะ
เพื่อนเรามันใหญ่จนแล้วเนาะมันบ่แม่นน้อยได้นี่
โอ้ยเอาติดเมื่อวานนี่บ่หวนได้
วานนี้
คือไว้นะจ๊ะ
โอ้จำคนอยู่น้ำยังแล้วแล้วเนาะ
โอ้ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายว่านี่เนาะเบิ่งคลิปว่าเสียงเพิ่นอยู่เอ้าเป็นหยังวะ
เป็น จะมาอยู่กันกับเพิ่นอยู่เรียบร้อยแล้วอีกโล
โอ้เป็นวิน
อากาศมันร้อนว่าเป็นวิทย์เนาะ
ก็ไม่ได้เป็นอย่างไรมัน
บัด
แบบมันอยากเป็นเนาะ
บัดอยากเป็นเนาะ
บาดอยากเป็นมันก็เป็น
เป็นแค่เดียว
สร้างเพิ่นก็ติด กำลังติดกระเบื้อง มันยังคือว่าเครื่องเต็มอยู่เครื่องกูได้อยู่ทางใน
โอ้เครื่องนอน
โอ้
พวกช่างคนนี้สิ
บัดเฮา อ๋อบัดยามนอนเนี่ยเอาลงไป โอ้ทั้งห้องน้ำห้องในก็ติดแล้วเบิดแล้วบ่
ไม่ได้ติดนะ
โอ้ห้องน้ำบ่ได้ติดห้องนอนติดแล้วบ่ห้องนอน
ติดแล้ว ยังเดือแล้วนี่นะ
ก็ขอขอขออนุญาตขึ้นก่อนเด้อ ขออนุญาตขึ้นก่อนเด้อโอ้แม่น
มันยังออกจากเขียวๆเนาะ
เนาะว่าสีขาวแม่นเพิ่นเอิ้นสีหยังจ้า ก็สีเทาๆเนาะสีเทาๆวะ
เอาเอาก็สีนั้นมาอยู่
อย่าออกกับเท่าเขียวอย่าออกจากเท่ากับเขียวแบบนึงนะเนาะ
ฮะ โอ้แม่นะสีไข่หรือว่าไว้สั่ง
ไข่เนี่ยไข่ข้างในเนี่ยเราบอกว่ามันว่าไข่เปลือกนอกเปลือกในคนใดแกะไข่ขาวคนใดเราบอก
โอ้ โอ้ ว่ะ โอ้ฉันว่าไข่ขาวว่ะ
อืมไปเที่ยงกับเราอยู่อยู่
โอ้แล้วว่าไข่เหลือง
ไข่ไปเลยยังว่า
สี
เจ้ามาจากไม่สร้างเตี้ยเจ้า
สีไข่ สีไข่ข้างนอกเนาะ
ตามทางเจ้า
เหลืองมันไข่เหลือง
ไข่อยู่ในเพิ่นว่าบ่ได้ไข่อยู่นอกเพิ่นว่า
โดย
ไข่ขาว
บอกไข่อยู่ในละ
<laughs>
ชั้นนอก
วะสร้างแก้ว
คนเลยงงนำเรา
สร้างเตี้ยเป็นเบ้าหยอกกับสร้างแก้ว
ชั้นนอกนี่ไข่ชั้นนอก
เอาเอาปอกออกมันเป็นสีแบบขาวๆนั่นเลย
อืมอืม
ว่าข่าวกับโบแม่นติ
เออ
ว่าข่าวกับโบแม่นว่ายังโบแม่นบอกออกเลยพอดีเบิ่งยากบ่ ไวอันนี้บริมาสองมือทาสีก็แล้วกระเบื้องก็แล้ว
สองมือสามมือภาษี
เออ เอ้ยบริมาสองมือเนี่ย
สามมื้อเจ้าบ่มา
แม่นบ่
เออ
เพราะว่าเขาบริมาสองมือสามมือบ่นะ
เพิ่นก่อยปูนทั้งนี้กับกลางแดดเลยเนาะ
ทองบ่ได้มามือหนึ่งเด้มือสองมา
เพราะว่า
แดดเลย
คนเดียว
เฮานี่บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
เออเจ้าได้มาหลายมื้อเจ้า
โดย
เฮ็ดกระปุ้นแล้วทาสี
ทั้งสาวไร่บ่ได้มาสี่ห้ามื้อมานี่แล้วเรียบร้อย
แก้วสิเอิ้นสิกินน้ำ
คำคือทั้งสาวบุญเพิ่นว่าสองมื้อเพิ่นก็ยังว่าหลายมื้อนะฮะ
ปลาก็มีขาไก่มันยังนี่แหละลูกชิ้นลูกยังนี่แหละ
ตีนบ่มีบ่ตีน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
และข่อยกินตีนข่อย
ข่อยลืมข่อยก็เอิ้นขาไก่บ้านเฮาก็เอิ้นตีนไก่แหละ
ตีนลูกแก้วนี่บ่กิน กินตีนไก่ตีนใหญ่ๆมัก
อ๋อถ้าตีนไก่ใหญ่ยังไงอ๋อ
เจ้ากินแต่ตีนเพิ่นบ่ได้บอก
ตีนช้างแก้วมากิน
บ่กิน
โอ้
เป็นไรอยากเจ็บบ่
ตีนใหญ่ก็ได้
ขออนุญาตหลายคำเนาะสร้างแก้วสร้างแก้วเนาะหยอกกันอยู่เนาะ
เพิ่นจักเป็นอีหยังกันเนาะสองคนนี่บ่ค่อยถือกันเนาะนี่เนาะ <laughs> ว่าหยอกกันตลอด
ก็หยอกกัน
<laughs>
ตีนไก่ สร้างก็กินเหรอ
กินตีนสร้างยันเจ็บเพิ่นว่ากินตีนไก่แค่แน่มันแซ่บเนาะทั้งสร้างเตี้ยเนาะ
แม่น
มีข้าว
<laughs>
เนาะแต่ย่างมันทำความสะอาดแล้วแต่บอก
ผักโอ้
เราจะไปตัดบ่
ฮะ
เราจะไปตัดบ่ บ่ให้เจ้าไปตัดแล้วค่อยสิกด เออเจ้าไปตัดคือนี่
เดี๋ยวจะตัดเอาละ
บ่เดี๋ยว ค่อย
คนตัด
ค่อยไปตัดขวาตัดบ่แม่นนะ
อะไร ขออนุญาตไม่กันสั้นเจ้าขอยว่าเจ้าแล้วเลย สีเดียวกันเลยหมู่บ้านสายบุญเนี่ยเอาเป็นสีเดียวกันเลย
ทีเดียวกัน แต่สีเดียวบัดแบบนี้นะ
มันจะคักเนาะ
มันสิว่าอืมมันพักกัน
เดี๋ยวมาหมู่บ้านนี่เป็นสีเขียวถ้ำรถเนาะ
อืม
คักคักพี่น้อง งามงาม
โอ้มาถอกกองแม่นสิได้เคลียร์ไปบัดเดียวรถเนาะ
อืมที่เดียว
โดยแต่ละสร้างเฮ็ดบ่คือกันเนาะ สร้างแก้วไปแบบหนึง
เอาไปเลย
สร้างมันโคกไปอีกแบบหนึงเนาะ
อืมก็คือไหน
โอ้บ่คือบ่คือ
ไปเฮ็ด
เพราะว่าทั้งสร้างมันโคกเฮาสิได้ถกปูนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
สบายดีเด้อทางสร้างเนาะ
เลยจะมาดี
เออสบายดี
อ๋อพากันเฮ็ดหลายคนสิก็แล้วไวได้นี่เนาะ
อืม
เอาปูนี่บ่คือว่าปูลายมือเด้
วานนี้
โอ้ ปูกระเบื้องคือว่าแล้วแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แล้ว
หรือว่ามีงานต่ออีก
เอาเลย มันบ่มีสิครับ
เฮ็ดไปได้แล้ว
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆมีก็เฮ็ด
สบายดีเด้อสาวได้เด้อ
โดยสำบายดี
อ่า เก่งเด็กมันยอมฮอดเลยเนาะ
มันแข่งแต่กับทางนี่แหละ
นี่เด้อเนาะ
สร้างพระแข่งแหลกก็ต้องแข่งน้ำกัน
โอ้ทางหน้าจะตัดอีจังก็คือกันเนาะ อ่ะ
หนาวประมาณ
บ่หนาวแล้วเมื่อวาน
ที่หนาวพ่อนะ
นี่ฮอด
นอนอยู่วานนี่
<laughs> ว่านี่ก็ฮ้อนอยู่แต่บ่ซ้ำนี่เนาะ
อันนี้ฮอดแล้ว
มือก่อนเลยหรือเปล่า
มันนี่ มันอยู่นี่
หนาวบ่
หนาวเอง
มันรถแล้วมื้อนั้นฝนตก
ตู้ใช่ไหม
เอาอยู่ไทยอยู่แล้วอยู่บ้านเฮาบ่ได้ลง
เอ๊ะ
สีขาวสะอาดเลยกระเบื้อง ลวดลายแบบอันบ้านพอนอกสมัยแต่ว่าสีต่างกันเนาะ
หลวงพ่อน้องสมัยเป็นสีออกสีบัวๆได้
นี่สีชมพูแต่ลวดลายเดียวกัน
เลย
เนี่ยหรอ
ใกล้สีแล้วแหละ
แล้วแล้ว ยังเหลือแต่ปูขั้นไดเพิ่นนะ
คือจะคือจะแบบนี้แหละปูเมื่อวานนี่ไข่ซ้ำนี่แหละ ข้างในเดียวเรียบร้อยเลย ไวเติบเลย
ฮอดแล้ว
ทางแก้วบ่เฮ็ดนั่นเนี่ยไหน
โดยแม่น
ลูกชาย
ใช่แล้ว
ทั้งลูกชายเพิ่นเนาะ
แม่ สร้างแก้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่ใดแหละเมื่อวานนี่ไปอยู่แถวบ้านอันทางเล็กสิบพู เพื่อนเอื้อยไปสั่งนะครับ
ด้วยคนตา
แม่นแม่นประมาณนี้
งานหลายเนาะดาวกัน
งานหลายเลยเราทำงานตลอด
เป็นหยังเจ้าคือให้แท้ลุงเตี้ยนะฮะ
เป็นหวัด
เป็นวัด <laughs>
บ่สบายแล้ว
เป็นหวัดสองมือแล้ว
โดย กระทั่งสร้างใหญ่ฮะเมื่อวานนี่ก็บ่สำบาย
เดี๋ยวข่อยขอตัวไปเฮ็ดน้ำกับพุ่นถ่าก็เด้อสร้างเที่ยวเด้อ
โดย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 สบายดี
โดยโดยเด้อโดยบ่เฮ็ดแล้วสิเอิ้นเด้อ
จ้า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 
กระทั่งสบุนเพิ่นไปเฮ็ดหน้ากระปุ่นผ่าแม่ไปน้องไงเนาะ
หลายคนเฮ็ดซอยกันนี่ก็เรียกไว้แล้วเวียก
เวลาทุบสั้นน่ะบ่ขึ้นบ่บ่ย่านมันแตกบ่ทั้งสร้าง
โอ้ทางในเนาะ
บ่ยากเลย
ก็คอยเนาะ
ในปูเรียบร้อยได้
เอา วัดระวังนี่เลยมันแบบวัดต่างวัด
<laughs> หน่วยเนาะมือนักก็โดเนาะแตกได้เฮ้ย ก็คอยเฮ็ดอยู่เนาะ
มันมันเป็นยางเลย
โดยโอ
เป็น้ยาบ่เป็นหยังดอก
ทำเป็นเล็กนี่เลย
ทั้งพอสร้างเฮาก็เสียงกันยังบ่อยากมาปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ หากแต่ว่ายังมาสู่เวียกสู่งานได้เสยเพิ่นว่า สิเฮ็ดให้แล้วเลยบ่มื้อนี้ทั้งหน้านี่
เออได้เลยนะ
ให้แล้วเลยได้อเนาะ โดย
เดี๋ยวหน่อยเดียวนึง
เดี๋ยวหน่อยหนึงเนาะ
ยังยังอยู่ประมาณสองแถวที่สองแถวสามแถวก็ถมได้เนาะ
ตามแถวใช่ไหม
สามเนาะ
โอเค
ไปขอบมันเสียสิได้ตัดใส่ได้นี่
เจ้าของเฮือนยังมาจอบเรื่อยแล้วเราจะเห็นเฮือนงามเนาะ
อืม
เฮือนเรางามซับ สีทะเล
คือว่าแล้วว่าไปเลาะไปลานนี่ก็คือว่าแล้ว
เพลานนี่ก็เฮ็ดแต่ข้างนอกเนาะข้างในบ่ได้เฮ็ดบ่เพลานนี่
บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดแต่ข้างนอกทางขึ้นเนาะ
มันงามข้างนอก
เป็นช่างเลยช่างเลย
ติดตามบ้านประจำเนาะ
ตามพระเจ้า
เออ
โอ้อันสร้างเตี้ยหิวปูนนี่ก็เอาน้ำจะเพิ่นติดบ่ทันเนาะ
สั่งไปเฮ็ดก็บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs> เลย
<laughs> กฎจราจรแล้ว ปีนี้คือสองมันก็สั่งเก่าเนาะ
ทางเข้า
ทำเก่าว่า ถือว่าคือใหญ่
คือยาว
ฮะ
คือยาวคือใหญ่บ่
เออคือใหญ่ใดปกติคือว่าสิน้อยรุดกว่านี้
และ สั้นเลย
ว่าเฮ็ดทุ่งเป๊ะสิบ่เนาะ
ไปใช่ไหม
ตัดแบบบ่บัดนี้
แม่
โอ้โดยเนาะ ให้สั่งเตี้ยตัดกระเบื้องเพื่อพี่น้องเนาะก็ตัดแบบเรียบร้อยเนาะ ใส่ไฟรับแล้วจัก <laughs> ใส่ไฟบ่แน่นจักบ่
โอ้ขอถอดไฟ
เขาถอดไฟอ้าว
โอ้ยต่อใช้ไฟไป
เขาใส่ไฟไปแล้ว <laughs> สายไฟหาย <laughs> สายไฟหายบ่ได้ตัดกระเบื้องแล้วบัดนี้
ตัดราคา
โดย
เออคุณร่างนั่นบ่ไป
อ้าวตัดจัดจัดอยู่ได้เนาะคือซีเมนต์เนาะ สีเฮือน สีเฮือนเอื้อยเพิ่นก็งามคักพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็คือว่าบ้านสายบุญนี่ก็สิเอาสีเดียวกันเบิดพ่อแม่พี่น้องเลยก็สีทะเลคือกันเบิด
ถ้าเสียบสองหูเลย
ก็สิให้ทั้งช่างประเทศเบียกก็เนาะตอนนี้ก็มันฮ้อนแดดฮ้อนนายเลยเนาะเพิ่นก็เฮ็ดกลางแดดให้เพิ่น เฮ็ดแบบสบายเพิ่นก่อนเนาะ
เอาสายดำออกไปก็ได้นะนี่
โดย
ปลั๊กไฟตัวกันบ่
โอ้ก็สิ ทางพ่อน้องสีเพิ่นก็เฮ็ดตามเหลี่ยมเสาแล้วก็ได้ตัดออกได้ทางเหลี่ยมเสานี่เนาะ
ตัดแล้วแต่มัน
ตัดบ่ โดยเนาะ
แค่แค่นี้แหละ
อ๋อโดยโดย
มันบ่ถึงนะปลั๊กไฟหันสายไฟมันสิบ่ถึง
เออใช้ไพ่นะ
สายไฟโอ้ยผมยาวเนาะ
เดี๋ยวนี้ชายนี่ดึงจะเข้าชายตัวนี้
สายดำนะดึงพูดดึงอยู่
ไกล มันก็ห้องแบบนะจ๊ะ เนี่ยอันหนึ่ง
เออตัดทางโฮมเลยถึงตัดโฮมเลย
ฮะ ร้อน
โฮมนี่
สมัครแดด
มังแดดบ่
เพิ่นมักกลางแดดเลยได้อเพิ่นว่า
ผู้ยันขาวผู้หง
โดย เพิ่นมักสีเก่าสีเดิมเนาะ
สาม
<laughs>
สี่
โอ้มันสิเปลี่ยนว่าซั่น
ได้นะโดน เขา ท่านพายเขาเนาะเขาไล่มากอ่ะ โทษ
เขาไล่มาเบิดเลยเนาะ ก็คือแก๊สน้อยได้สัตตากะโลปูตัวได้สันี่
นี่คนไหน
โอ้ขั้นใดบ่ โดยเนาะ ผ้านี่กะเบิ่งเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แก๊สตากะโลขั้นใดก็สิเอาเป็นสีดำเนาะ เอาเอาคนละสีกับสีเฮือนเนาะขั้นใดกับสีเฮือนคนละสี โดย ก็สิปล่อยทั้งสร้างมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่ะขอตัวเมื่อก็ได้ทั้งสร้างเด้อสบายดีเด้อเนาะ
เออสบายดีทางปลอดภัย
โดยเนาะ อ่ะเดี๋ยวทั้งสาวไล่กับสิขอตัวเมื่อก่อนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ คลิปไหนพ่อกับสาวไล่อีกเด้อเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ เฮ้ย สาวไล่กับกล่าวเข้ามาสบายดี